ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลที่ 6 ชื่อว่า Damage Number 10 ค่ะ
Damage number
ความหมายของชื่อเพลงนะคะ ก็มาจาก พี่บอยเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงที่ 9.5 ริกเตอร์นะคะ เป็นความรุนแรงที่แบบถือว่ารุนแรงมากๆ แล้วในโลกเนี้ยที่เคยบันทึกไว้นะคะ แต่ว่า damage ที่เราโดนจากคนที่เราชอบมากๆเนี่ยก็คือ damage ริกเตอร์ 10 เลย ก็คือแบบว่าโดนทีเดียวปึ้งตายเลยอะไรประมาณนี้ตายเลย
ตายเลยเหรอรุนแรงมาก ๆ ค่ะ
รุนแรงมากๆเลยค่ะ
ใช่ สำหรับแนวเพลงนะคะสำหรับแนวเพลงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าพวกเราโตขึ้นลุคโตขึ้นนะคะ ก็เราได้นักดนตรีแถวหน้าของประเทศไทยเนี่ยมาร่วมบรรเลงเพลงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบสกลองกีตาร์หรือว่าเปียโนนะคะ แต่ละ part แต่ละท่อนในโซโล่ดนตรีเนี่ยจะเห็นเลยว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยหนักแน่น แล้วก็ผสมผสานได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของชุดเนี่ยพวกเรานะคะก็ยังมีส่วนได้ช่วยออกแบบด้วยค่ะ คือพวกเราทั้ง 9 คนเนี่ยก็บอกกันว่าแบบเอ้ยเราจะอยากได้แบบนี้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นในชุดนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกชุดสไตล์แบบนี้
โอ้เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆมันก็ตาม character ของพวกเราด้วย แต่ว่าก็จะมีน้องพราว center ของเรานะคะ เป็นคนออกแบบหลักกับพี่ร่วมกับพี่สไตลิสต์ค่ะ ในการทำชุดซิงเกิลนี้
ค่ะกระบวนการทำของพวกเรานะคะก็คือพาวอ่ะได้ขอพี่ staff ว่าขอโอกาสทำได้ไหมแล้วพี่ staff นะคะ ก็ให้โอกาสพาวพาวก็เลยปรึกษาพี่ๆแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ความชอบแตกต่างกันแบบไหน แล้วก็พาวก็พยายามออกแบบให้ตรงกับ character ทุกคนที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วพอในฐานะ center ของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ center เพลงนี้
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไง
center เป็น center เพลงนี้นะคะ ก็เป็นการเป็น center ครั้งแรกของพาวก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่พวกพี่ๆนะคะ ให้แบบว่า
กำลังใจ
ความกำลังใจแล้วก็ ให้โอกาสพาวในการเป็น
ใจ
center ในครั้งนี้พาวก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามให้มากๆขึ้นค่ะ
เย่
ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ พี่บอยนะคะ พี่บอยโกสิยพงษ์เนี่ยเป็นคน produce ให้กับเราร่วมกับพี่มดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเนื้อเพลงเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการตกหลุมรัก แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเพลงเราเนี่ยจะเป็นน่ารักใสๆใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เราดูโตขึ้นค่ะ โดยการที่เราบอกว่าเราชอบใครเราก็บอกคนนั้นบอกแบบตรงๆเลยใช่ไหมแต่ว่าเราตกหลุมรักแบบว่า ใช่ค่ะ แล้วก็เราเป็นความรู้สึกที่เราโตขึ้นโตขึ้นแต่ว่าไม่ได้แบบว่า เรียกว่าโตขึ้นแบบหนักแน่นดีกว่า ไม่ใช่โตขึ้นแบบผู้ใหญ่เกินตัวโตขึ้นแบบหนักแน่นดีกว่า แล้วก็มีท่อนแรปด้วยนะคะ เรื่องของท่อนแรปด้วย
ค่ะจริงๆเนี่ยท่อนแรปของพวกเรานะคะก็แตกต่างจากปกติที่พวกเราเคยแรปกันมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยที่พวกเราแรปกันมาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแนวปกตินะแรปตรงจังหวะใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มีการใส่แบบ lay back เข้าไปค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะวิธีการร้องเพลงของเราก็เปลี่ยนไปด้วย แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีร้องกันเสียงญี่ปุ่นเสียงแบบว่าเด็กๆใสๆใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ได้มีความหนักแน่นเพิ่มความเท่ความทะมัดทะแมงไปในเพลงนี้ค่ะ
ค่ะท่าเต้น
ถ้าเต้นก็ วันนี้พี่ๆคงได้ดูโชว์ของพวกเราไปแล้วด้วยนะคะ ก็จริงๆก็มันก็มีความแตกต่างจากทุกๆเพลงที่ผ่านมาตรงที่ว่ามันมีทักษะในการเต้นเพิ่มมากขึ้น ก็อย่างที่เห็นก็จะมีทั้ง 4 สไตล์เลยค่ะ มีฮิปฮอปแจ๊สฟังก์ locking แล้วก็บัลเล่ค่ะ choreograph ของพวกเราก็เป็นพี่โยจากดีมาเนแอกนะคะ ก็ได้พี่โยมาจริงพี่โยก็ทำมาทุกเพลงเลยของ Sweat16 นะคะแต่เพลงนี้มีความยากขึ้นมากจริงๆกว่าทุกเพลงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกเราเองก็ซ้อมกันอย่างหนักมาก แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการซ้อมก็ค่อนข้างหลายเดือนด้วยค่ะพวกเราก็เตรียมตัวกับเพลงนี้กันมาอย่างดี เพื่อที่ว่าจะให้ผลงานออกมาเห็นพัฒนาการของพวกเราได้อย่างชัดเจนจากทุกๆเพลงที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ในวันนี้เนาะเราก็ได้ดู MV พร้อมกับแฟนคลับเป็นครั้งแรกค่ะก็เป็นไงบ้างเฟรม
จ้า
คือ MV นะคะอย่างที่พวกเราพูดกันไปเนอะว่าเราใช้เทคนิคพิเศษที่แบบว่าเรียกว่านำเข้าเลยค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีการใช้เทคนิคไหนที่นี่มาก่อนของพวกเราเนี่ยเป็นครั้งแรก เพราะว่าคือเป็นการทำเขาเรียกอะไรคะทำฉากหลังพร้อม ๆ กับตอนที่พวกเราเต้น
ถ่ายทำไปด้วย
แล้วก็คือใช่ค่ะถ่ายทำไปด้วยแล้วก็คีย์ฉากหลังนะตอนนั้นเลย คือเราจะได้เห็นเหมือนแบบว่าตัวจริงที่จะออกมาใน MV นะตอนนั้น แล้วก็ปรับแก้นะตอนนั้นเลยค่ะ รวมถึงทั้งแสงทั้งแบบว่าเทคนิคที่ใช้มุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแก้กันตอนนั้นเลย คือตอนวันถ่าย MV อ่ะจำได้ว่าคอมอ่ะ ในกองคือเยอะมากค่ะ
ในที่ถ่าย
แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นกันมาก คือปกติพวกเราจะแบบไปทำนู่นทำนี่กันแต่รอบเนี้ยคือแบบเรายืนเฝ้าหน้าจอ
หน้าเซตดูเพื่อนๆกันแบบ
ใช่ดูเพื่อนๆแบบว่าเพราะมันไม่เคยเห็นจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็แบบดูในหน้าจอเขาว่าเฮ้ยมันถูกใจเราแล้วใช่ไหมอุ้ยแบบนี้สวยแน่ๆแล้วเพื่อนๆออกมาสวยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นกันมาก พอวันนี้ได้เห็นของจริงก็รู้สึกว่า
โอ
เฮ้ย้ ว้าวขึ้นมาใหญ่ และในวันพรุ่งนี้ก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดนะคะ ดูพร้อมๆกันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งทาง YouTube Sweat16 ได้เลยค่ะ
กี่โมงคะ
ใช่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปฝากด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าเตรียมตัวกันตั้งแต่ตี 5เลยถ่าย MV
อ๋อ
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ MV มันก็ตั้งแต่เช้าใช่ไหมเพชรคนตื่นเช้าสุดของวงเราแล้ว
ใช่แล้ว <laughs> โดยปกติเราก็จะแบบเวลามีการถ่าย MV ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่เช้าแหละตื่นตี 3ตี 4นัดกองกันเช้ามืดมากๆนะคะแล้วก็แบบถ่ายเสร็จจริงๆก็แทบจะ 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะแต่ทุกคนก็คือแบบเต็มที่จริงๆค่ะ
ใช่พี่ทีมงานทุกคนก็เต็มที่กับพวกเราเหมือนกันค่ะเรียกว่าแบบคอยเชียร์ให้พวกเราตื่นอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็สนุกสนานค่ะ
เพลง Damage No.10 ของเรานะคะ ก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่ง แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ตอน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจะมี MV ออกทางช่อง YouTube Channel ของ Sweat16 แล้วก็ใครที่อยากติดตาม Sweat16 นะคะ พิมพ์ SWEAT ตามด้วยเลข 16 ในทุกช่องทางโซเชียลนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ